กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวพาท่านผู้ชมไปหาคุณพ่อวัวเนาะคะเนาะคุณพ่อวัวฝันเห็นผีเด็กน้อยมาหาค่ะท่านผู้ชมผีเด็กน้อยย่างออกจากหนองคู่ค่ะท่านผู้ชม มาหาคุณพ่อวัวมาบอกเลขสองโตวค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดอะไรก็ไปรับชมกับคุณพ่อวัวพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อวัวพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อวัวสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อวัวสวัสดีค่ะ
ับครับผมเนาะ คุณพ่อวัวฝันแม่นครับเซียวพ่อหญิงตัวครับนี่เซียวหัวหน้าผีตัวครับฝันแนวไดครับพ่องัวคือเฮียนแต่เว้าสู่ฟังนะครับ
เออฝันดีก็ห่างเหินไปงวดหนึ่งสองงวดสามงวดเนาะ
ครับ ครับ
เออความนี่แหละ
ความฝันบ่ครับ
เออครับพอเริ่มต้นไม้นี่ล่ะ
ครับผม
ว่าฝันดีอยู่แล้ว
เอ้าฝันแนวไหนครับเว้าสู่ FC ฟังหนะครับ
ฝันว่าเด็กน้อยมาบอกฮ้องใส่หู
เด็กน้อยมาบอกฮ้องใส่หูมาแต่ไสเด็กน้อยผู้ใดลูกหลานบ่หรือเป็นผีเป็นสาง
เว้ยก็ลูกหลานจักว่าผีสางไล่ทางไหนดอกไปก็มายังก็นอนเสือบไปกับแมวเลี้ยงแมวบ่เพิ่นว่า
อืม ฮะ
ก็เลี้ยงแมวอยู่นา
ครับ
เออเลี้ยงแมวอยู่นาอันนี้หาหกเจ็ดตัว
ครับ
เอาหยังละเขาให้มันกินเพิ่นว่า
เด็กน้อยนั่นว่า
เออ
ครับผม
โอ้ยตากับเอาเขาแล้วบ่มีอาหารบ่มากินบ่ก็บ่มีเงินซื้อแล้วเออจังซั่นก็ตาเอาสิบอกหวยเด้อเพิ่นว่า
ครับ
82เพิ่นว่า
82
เออ
หัวคือสร้างว่าแท้บาด
82เด้อเพิ่นว่า
ผีเด็กน้อยนั่นว่า
เออ
ครับมันมาจักคน
ได้ซื้ออาหารเพิ่นย่างมาพุ่นล่ะทั้งพัง
ฟัง
หนาน้ำหนองน้ำใหญ่หนองคูพุ่นล่ะ
โอ้ฟังมาจากหนองน้ำใหญ่เลย
เออ
โอ
มันย่างมาโอ้ยเอาหยังตาให้โอ้ยตาก็บ่แล้วเออจังซั่นก็เอาซื้อเลข82เด้อซื้อพอได้ซื้ออาหารให้แมวกินเพิ่นว่า
้ ครับสามตัวละบาดนี่มันว่าแนวใด
บ่ทันรู้
สามตัวบ่ฮู้
จักสิหลังบ่เออแนวประสาเด็กน้อยเนาะ
โอ้ครับครับครับเด็กน้อยมันสิรู้จักตัวเลขบ่ล่ะครับครับงัว
เด็กน้อยมันรู้ความแล้วมันเรียนหนังสือ
โอ้มันรู้ความแล้ว
เออบ่แม่นเด็กน้อยแท้
อืม
เดี๋ยวย่างมามันก็ เว้า
ครับ
ได้แหน่บ่เว้าแหน่นี่ล่ะ
ครับผม
แต่มันอ่านหนังสือได้
เด็กน้อยใหญ่ส่ำหนึ่งนี่ล่ะ
เออพอ ปะถาปะไถนี่ล่ะมันแปลเป็นเลขมันก็บ่
เออครับครับครับ
อันนี้ มงบ้องบ่บ้าไปนั่นน่ะ
บัดที่นี้ มันบอก82แล้วแมวจักตัวก่อนนะ5 6 7ตัวบ่
แมวเลี้ยงไว้
เออ
แมวอยู่นา7ตัว
7ตัว
7ตัว
เลี้ยงไว้อีหลีอยู่บ่นี่หรือในความฝัน
เลี้ยงอีหลีตัวนี้
เลี้ยง
เอาข้าวไปกินซุมื้อ
โอ้เลี้ยงอีหลีเลยครับ FC
เออ ก็เลี้ยงอีหลีเลย
ครับผมนี่ล่ะท่านรองท่านรอง
ก็เอาข้าวไปมื้อเช้ามื้อแลง ให้สงสารสัตว์
ครับ
เด็กน้อยเลยว่าโอ้ย หยังน้ออัน
แมว7ตัวก็ใส่47เนาะครับ FC
เออนั่นล่ะแปลเบิ่งติแล้วก็ช่วยเหลือ
แปลเพราะว่าแมวสี่ขา7ตัวก็ 47คันถ้าสิตาเอาตามออกก็5
เออ
6 7ก็ได้คันถ้าสามตัว
มันก็งามเลยแหละเนาะ74
ครับ74แล้วครับแปลให้
แม่นอีหลีเด้
7447 เนาะ
ก็ แล่นไล่ๆนำก้นได้เลี้ยงควายก็แล่นนำควาย
ครับ อืม
เวลาเอามัดเชือกจั่งซี้มันก็ เอาเขียวมันไป ขบเชือกดึง
ครับผม
โอ้แปลกประหลาดว่ะ
อืม
มันก็สังเวียน สังหรณ์ใจคือกัน
ครับครับครับ เอาตามของ
เออตามผันเบิ่งก่อน
พองัวเว้า ครับผม82ครับกับ7447เนาะเดี๋ยวสิจดไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับเสี่ยวพอหยังทันรองหัวหน้าผีตัวนี้ครับนี่
เออ แต่อาจารย์ค่อยว่ามื้อใหม่
พองัวนี่ ครับผมขอบคุณครับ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 
เออบัดหามื้อแลงบัดหาเพิ่นให้มาเด็ดกว่านั้นอาจารย์น่ะ
โอ้มีอาจารย์มาแต่ทางไหนอีก ครับ
อาจารย์วัดพุ่นล่ะบ้านโนนตะเคียน
โอ้เอ้า
เป็นลูกศิษย์เพิ่นตั้งแต่บวชเป็นเด็กน้อยพุ่น
โอ้ ครับเอาเดี๋ยวสิติดตามไปฝาก FC อีกครั้งหนึ่งเนาะกับเลขหลวงปู่อาจารย์อยู่ในวัดครับ FC เพิ่นยังบ่ทันได้ได้มาครับเอาเลขผีเด็กน้อยไปสักก่อนครับงวดวันที่1มีนาคมพศ 2567 ครับ
ซื้อขึ้นซื้อบนเด้อซื้อล่างบนแน่
อ้าวแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดเอารางวัลที่1พุ่นล่ะครับ
เอออันนั้น
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับ FC ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพ่อวัวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพ่อวัวขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อวัวกับท่านผู้ชมฝันเห็นผีเด็กน้อยมาฮ้องบอกเลข8282ค่ะท่านผู้ชม74นั่นตีเอากับแมวเนาะค่ะเนาะแมว7ตัวก็ตีเป็น7474ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อวัวประจำงวดวันที่1มีนาคมพศ2567ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสซิล่าท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ